ปตักหินนี่มาเร่งออกสาดแข้งสาดแข้งชิงจังหวะสาดแข้งชิงจังหวะแล้วก็พลิกกลับไปเป็นต่ออีก
ก็มาดูหลังเกมคู่ที่ 3ครับมวยไทยพลังใหม่ครับก็เป็นทางด้าน ของ
แล้วก็ยกห้านี่คุมจังหวะ
ปตักหินครับก็เอาชนะคะแนนทางด้านของอินทรีดำไปนะครับ
สบายเลย
เดี๋ยวเรามาดูหลังเกมกันครับ
เดี๋ยว ไปดูเจ้าอินทรีดำก่อน อินทรีดำอยู่ไหนมายัง อินทรีดำน่าจะเข้าไปแล้วแหละ
เดี๋ยวไปดูทางด้านของอินทรีดำนะครับ นั่งอยู่
โอ้ยแจม รอเลยนะ อ่ะสวัสดีครับอินทรีดำ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับยก3
ก็
ถือว่าทำได้ดีนะ
ครับ
รัด ขึ้นบนแล้วก็เด้งตีถือว่ากลับมาเป็นต่อ 7-4-3-2 เลย
ครับ
ยก4เป็นยังไงน้องชาย
ยกสี่
พี่เลี้ยงออกบอกว่าไงยก4
เดินครับเดิน
ให้เดิน
ครับ
เราวางแผนผิดหรือว่ายังไงถ้าเราเข้าไปตีในนี่พี่ว่าน่าจะ
ครับ
เป็นเกมที่ดีกว่านะเรานะ พอไปชิง
ทำไมไม่เดินมา
ออกอาวุธ ออกแข้งนี่กลายเป็นว่าไปเข้าทางเขา
ครับ
โอ้โหเสียดายไม่มีอาชีพไหมครับบนล็อกวันนี้
มี
ประมาณเท่าไหร่ได้น้องชาย
3-4 หมื่น
3-4 หมื่นเสียดายเนอะ โอ้โห เป็นไงสภาพร่างกายตอนนี้
ก็ ไม่ดีเท่าไหร่
สภาพร่างกายประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ได้ตอนนี้น้องชาย
70-80
70-80% แล้วน้ำหนักที่เราน่าจะต่อยนี่น้ำหนักประมาณไหนที่เวทที่เก่งที่สุด
น่าจะประมาณ112 103
112 113อ่ะวันนี้ทำไม่สำเร็จอยากขอโทษใครบ้างครับวันนี้
ก็ขอโทษทุกคนนะขอโทษทีมงานขอโทษพี่เลี้ยง หัวหน้าค่ายเทรนเนอร์ที่ทำไม่ได้ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับช่วยติดตามไฟหน้าหน่อย
ก็ ไฟหน้าก็จะทำให้ดีกว่านี้ ครับ
ครับอ่ะเอาเป็นกำลังใจให้นะครับ ยก4แรกแข้งของเจ้าปฏักหินยก4ก็แพ้ปฏักหินไปนะ ปฏักหินนี่ค่อนข้างที่จะเร็วกว่า
เดี๋ยวมาดูทางด้านของปฏักหินครับ
เดี๋ยวไปดูปฏักหินหลังเกมนะปฏักหินนี่น่าจะขึ้นไปรับอาชีพได้ประมาณ น่าจะประมาณหลายหมื่นอยู่นะ อ๋อ เอาให้ ถ่ายรูปก่อนไหม ถ่ายรูปก่อนนะ นี่นะครับปฏักหิน อ้าวไปเลยครับไปเลยสัมภาษณ์หน่อย สวัสดีครับปฎักหิน
นี่ครับ
เป็นไงวันนี้เจ็บตัวไหม
เจ็บครับ
ยก3เป็นยังไงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อย
เขามายกสามเขามานั่งกลัว
มาน่ากลัวเขามาเล่นในเลยยก 3ตอนนั้นเป็นรองนี่เป็นรองประมาณ
ครับผม
7-4 ได้นะน่าประมาณ 3-2 7-4 นี่แหละ
ครับ
พี่เลี้ยงยก4พี่เลี้ยงสั่งว่าไง
เรื่องสั่งให้เดินเตะอย่างเดียวครับ
สั่งให้เดินเตะอย่างเดียว
ครับผม
แล้วก็เป็นผลเพราะว่าเราเร็วกว่าหนักกว่า
ครับ
ก็ถือว่าทำได้สำเร็จ
ครับ
ตอนนี้เราเป็นแชมป์อะไรอยู่
แชมป์เวทีมวยอ้อมน้อยครับ
อ้อมน้อย
12 112
112 ปอนด์ วันนี้เห็นเมื่อกี้ขึ้นไปรับอาชีพเนี่ยได้อาชีพเท่าไหร่
30,000ครับ
30,000จากใครจำได้ไหม
จาก พี่จิมมี่แล้วก็จำไม่ได้
อ๋อจิมมี่ให้ประมาณเซียนมวยนะบนล็อกกันนะ
ครับผม
โอ้โหวันนี้ทำสำเร็จอยากขอบคุณใครบ้างครับน้องชาย
ขอบคุณพี่บ่าวขอบคุณนายหัวสิงห์แล้วก็น้าตอขอบคุณน้าเม็ดขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่ช่วยกันซ้อมครับ
ตอนนี้นี่ เวทเราเพิ่มขึ้นหรือว่ายังไงตอนนี้
ไม่ครับ
ปกติ
ครับ
อยากชิงแชมป์เวทีมวยมาตรฐานบ้างไหมเคยชิงแชมป์บ้างไหม
ไม่ได้แต่เวทีมวยอ้อมน้อยอย่างเดียว
อ้อมน้อยอย่างเดียว
ก็อยากจริงครับ
อยากชิงเวทีมวยมาตรฐานบ้างใช่ไหม
ครับ
อ้อนโปรโมเตอร์หน่อยดีว่าอยากชิง
ครับก็แล้วแต่โปรโมเตอร์
ก็ทำฟอร์มนะทำฟอร์มถ้าฟอร์มดีๆก็โปรโมเตอร์เห็นก็โปรโมเตอร์น่าจะจัดแหละอ่ะ วันนี้ได้ 30,000 อ่ะก็ฝากพี่น้องแฟนมวยช่วยติดตามไฟหน้าเลยอ่ะ
ครับก็ฝากช่วยติดตามช่วยเชียร์ จะทำผลงานออกมาให้ดีเรื่อยๆครับผม
โอเคก็ขอแสดงความยินดีกับปฎักหินปากบางค้าข้าวด้วยนะครับ
ก็นี่เป็นหลังเกมคู่รองครับ
ก็ตอนนี้ก็เป็นแชมป์
ก็เป็นทางด้านของปฎักหินครับ ก็เอาชนะคะแนนทางด้านของอินทรีดำไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ไป ติดตามคู่เอกบนเวทีครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาหลังเกมคู่เอกกันต่อครับ
ก็ถือว่าฟอร์มช่วงหลังนี่ก็ไม่แพ้ใครนะก็ถือว่าไม่แพ้ใครในช่วงหลังนี่นะเดี๋ยวไปชมบรรยากาศ